สวัสดีครับ ยุคของเครื่องบินรบนี่มีการพัฒนาขึ้นตามยุคสมัยนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการ แน่นอนว่าความสามารถนี้เพิ่มขึ้นทั้งความเร็ว การควบคุมดีขึ้น ระบบเรดาร์รวมถึงระบบอาวุธด้วยนะครับ ในช่วงของสงครามเย็นการสร้างเครื่องบินนี่จะเน้นไปที่ความเร็ว เพราะว่าช่วงนั้นนะครับภัยคุกคามของแต่ละฝ่ายก็คือเครื่องบินที่มีความเร็วสูง แล้วก็ขีปนาวุธร้ายแรงนะครับและโซเวียตก็ได้สร้างสุดยอดเครื่องบินที่เร็วที่สุด บินไกลที่สุด และก็ใหญ่ที่สุดออกมา มันก็คือ mig-31 นั่นเองนะครับ เวลาผ่านไปยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่ว่า mig-31 เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดเหมือนเดิม คุณสมบัติแบบนี้รัสเซียไม่ทิ้งแน่ๆเลยครับ และ mig-31 ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของสหภาพโซเวียตก็ว่าได้ มีคุณค่าเพียงพอนะครับ ที่จะเป็นตำนานเป็นสุดยอดอมตะนิรันดร์กาลของโซเวียตแล้วก็รัสเซียด้วยโดยปัจจุบันรัสเซียยังไม่ได้เข้าประจำการสุดยอดเครื่องบินสเตลท์นะครับ อย่าง su-57 แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าประจำการเมื่อไหร่ ทำให้รัสเซียเนี่ยอัปเกรด mig-31 เป็น mig-31 บี เอช เอ็ม และถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถในการต่อสู้กลางอากาศของรัสเซียเป็นอันดับต้นๆณเวลานี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่สร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ รัสเซียอัปเกรด mig-31 เป็นเครื่องบินยุคที่สี่บวกโดยการอัปเกรดระบบเซ็นเซอร์ ระบบเรดาร์ ระบบอาวุธ อันนี้รวมกับความสามารถเดิมที่มีนะครับ mig-31 บี เอช เอ็ม ก็มีความอันตรายเป็นอย่างยิ่ง mig-31 นะครับ เป็นเครื่องบินทรงคุณค่าของทั้งโซเวียตและก็รัสเซียด้วย ปัจจุบัน mig-31 นี่มีใช้แค่สองประเทศเท่านั้นนะครับ ก็คือรัสเซียกับคาซัคสถาน แน่นอนว่าเป็นของหายาก แม้แต่ในรัสเซียเองก็หายากนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ จริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยอยากอัปเกรด mig-31 ให้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าหา mig-31 ไม่ได้ ของขาดขาดได้อย่างไรล่ะครับ ทั้งที่มีการผลิตออกมา ห้าร้อย กว่าลำ ไม่นานมานี้นะครับ เครื่องบิน mig-31 บางส่วนเนี่ยตกไปอยู่ในมือของเอกชน เนื่องจากการทุจริตของฝ่ายป้องกันประเทศของรัสเซียนะครับ แอบนำ mig-31 เนี่ยไปขายนั่นเอง อดีตข้าราชการหลายคนนี่ถูกจับกุมเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถูกสั่งจำคุก สิบเอ็ด ปี ข้อหาลักลอบขายเครื่องบินอันทรงเกียรติของประเทศเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ โดยราคาของ mig-31 จริงๆประเมินไว้ที่ หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อลำ แต่ว่ามีการแอบขาย mig-31 ออกไปเนี่ยเจ็บใจมากครับ ราคาถูกมาก โดยการแยกชิ้นส่วนในขายนะครับ ให้กับบริษัทก่อสร้าง ราคาชิ้นละ สองจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หกสิบหก บาทนะครับ ส่วนเครื่องยนต์และก็อาวุธเนี่ยขายให้กับโรงงานการบินซึ่งได้ราคาดีนิดหน่อยนะครับ เงินเหล่านี้ก็เข้ากระเป๋าข้าราชการบางคนไป แต่ว่าได้ทำลายคุณค่าของ mig-31 อย่างย่อยยับเลยทีเดียว ปัญหาแบบนี้ค่อนข้างรุนแรงและก็เป็นปัญหาของรัสเซียนะครับกับการลักลอบขายยุทโธปกรณ์ในกองทัพ อันนี้รวมถึงการขายเทคโนโลยีให้กับต่างชาติด้วยนะครับแต่ขายอย่างอื่นนี้ไม่เท่าไหร่แต่มาชั่งกิโลขาย mig-31 สุดยอดเครื่องบินนี่มันเจ็บใจยิ่งนักนะครับ mig-31 ในรัสเซียนี่หายากมากอาจจะมีคนคิดว่าทำไมไม่สร้างขึ้นมาใหม่การตั้งลายผลิตใหม่นี่ใช้เงินเยอะมากนะครับไม่คุ้มสำหรับเครื่องบินโมเดลเก่าๆแล้วนะครับอาจจะมีบางคนถามว่าอินเดียยังสั่งซื้อ mig-29 จากรัสเซียรัสเซียยังผลิตให้ mig-29 ที่อินเดียสั่งซื้อจากรัสเซียนี่ไม่ได้ผลิตใหม่นะครับแต่ว่าเป็นของค้างสต็อกที่รัสเซียเก็บไว้เพราะว่ารัสเซียเนี่ยลดจำนวนประจำการ mig-29 ลงนะครับแต่ว่าการผลิตในช่วงโซเวียตเนี่ยผลิตไว้เยอะมากเหลือเพียบแน่นอนราคาไม่แพงครับอินเดียนำมาอัปเกรดใช้ใหม่และอินเดียมองว่าคุ้มนะครับส่วน mig-31 นี่เหลือเท่าที่เหลือแล้วครับและหายากมากก็เป็นเรื่องราวของ mig-31 ของรัสเซียนะครับที่มีคนเนี่ยนำสุดยอดเครื่องบินไปขายเป็นเศษเหล็กแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าดีนะครับงั้นช่วยกันด่าหน่อยขอสามคำนะครับ